สวัสดีค่ะ มะขามแม่มะลินะคะ วันนี้จะนำเสนอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลมะขามหวานนะคะ ช่วงเทศกาลมะขามหวานเนี่ยก่อนที่จะมีมะขามหวานเราก็จะมีมะขามแช่อิ่มนะคะแช่อิ่มของเราจะเป็นมะขามแช่อิ่มฝักนะคะ จะมีฝักใหญ่ฝักเล็กนะคะมะขามฝักใหญ่พอมันหมดเทศกาลแล้วเนี่ยฝักเล็กมันจะจำหน่ายยาก ก็เลยจะเอาแนะนำออกมาเป็นมะขามแช่อิ่มอบแห้งนะคะ เป็นแค่มะขามแช่อิ่มอบแห้งเนี่ยเป็นเจ้าเดียวนะคะรับรองได้เลยว่ามีเจ้าเดียวที่ทำแบบนี้ แล้วก็รสชาติก็โอเคเลยค่ะ เพราะว่าเราคัดกรองแล้วก็ทำด้วยคุณภาพปลอดสารพิษนะคะเหล่านี้ไร้กังวลได้เลยนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าอุ้ยทานแบบแล้วมันมีสารพิษแล้วก็อันตรายต่อร่างกายของเราปลอดภัยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราทำหลายอย่างนะคะ จะมีมะขามหวานแกะไร้เมล็ดนะคะ จะมีทั้งมะขามคลุกและมะขามฝักนะคะมะขามฝักเราก็มีเราทำเป็นมะขามคลุกมะขามไร้เมล็ด แกะกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมะขามแช่อิ่มก็จะมีแช่อิ่มน้ำกับแช่อิ่มอบแห้งนะคะก็ เราทำเป็นผลิตภัณฑ์ไม่มีหน้าร้านนะคะ เราทำที่บ้านกันเองเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะเพิ่งเริ่มทำได้3 ปีแล้วค่ะปีนี้ปีที่3ก็ฝากไว้นะคะว่าเรามีทาง Facebook เราจะมีออนไลน์แล้วก็ขายทาง Facebook ด้วยใช้ชื่อว่ามะขามแม่มะลินะคะ ก็อันนี้ค่ะฝากต่อด้วยนะคะว่าเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ที่ตั้งเราอยู่ที่ตำบลนางั่วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ